เอาละฮะรถถังกัดปากแล้วครับอุ้ยโดนหมัดของแฮกเกอร์ตี้มาครับผมบอกไม่เป็นไรรถดูครับต่อยท้องลงไปสองให้โอ้โหหมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยครับผมสำหรับทางแฮกเกอร์ตี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับแอดทีและ Hero Muay Thai นะครับหลังจากที่วันก่อนครับแอดทีนะครับนำคลิปของซูเปอร์บอลครับเตะน็อกเปโตเซียมนะครับผมมาให้ชมกันนะครับเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ Road to ONE 173 นะครับผมวันนี้ฮะก็จะมาพูดถึงอีกคู่หนึ่งครับนั่นก็คือคู่ของรถถังปะทะกับ Nong-O นั่นเองครับเป็นการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับผมก็จะไปให้ดูนะครับผมว่าหลังจากที่ทางของรถถังนะครับผมเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ครับคว้าแชมป์รุ่นฟลายเวทมาได้นะครับผมก็ยังไม่เคยเสียแชมป์ให้กับใครนะครับผมจนมาตกตาชั่งนั่นเองครับแต่ว่าไฟต์นี้ครับผมแอทีจะมาให้ดูนะครับผมศึกรีแมตช์นะครับผมระหว่างแฮกเกอร์ตี้ กับรถถังครับเป็นการชก
Five rounds, Muay Thai.
กันนะครับผม
No striking to the back of the head or to the groin.
ครั้งที่สองครับ
Be strong, be fair, obey my instructions all times.
วันที่สิบมกราคม สองพันยี่สิบครับผมที่ประเทศไทยนั่นเองครับผม
Touch gloves, good luck, let's go.
Impact Arena เมืองทองธานีโอ้โหนี่คิดถึงแหมสาวๆนะครับผม
Judge, judge, judge. Ready,
ring girl นะฮะ
ready.
มาชมกันนะผมว่าไฟต์นี้นี่จะสนุกดุเดือดแค่ไหนครับอ่ามาฮะถีบก่อนเลยครับผมแฮกเกอร์ตี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมวยฝีมือครับผมที่เก่งนะครับผมถือว่าผมเตะขาแล้วเหวี่ยงซ้ายขึ้นขึ้นคอแต่ว่าดึงออกไปเตะขาแลกกันครับแหมหนูครับอืมแข้งของรถถังก็ไม่เบาครับดูครับผมหวดมาครับเตะเจาะยางไปครับอืมเหวี่ยงจังหวะนี้ครับต่อยแล้วฟันศอกครับอืมแหมมีโดนบอกว่าโดนตานิดหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรครับมาใหม่ครับ
Stand back, stand back, stand back. Time, box.
เดินเข้าหาเตะขาไปครับ รถถังวันนั้นนี่ วันไฟนี้เนี่ยเป็นไฟที่หกนะครับผมของ ONE Championship นะครับผมตอนนั้นอู้เตะมาครับผมรับได้ครับแล้วก็ ดู จังหวะของแฮกเกอร์ตี้ครับยังบางๆอยู่นะครับตอนนั้นทั้งคู่เลยนะครับ เดินเข้าหาเตะซ้ายมาครับและแฮกเกอร์ตี้เนี่ยตอนนั้นแหมเรียกร้องรถถังมาแล้วก็แพ้ให้กับรถถังไปนะครับผมหลังจากที่คว้าแชมป์มาจากครู สาม เอ นะครับ ดูครับถีบหน้ามาแล้วดูครับอุ้ยจังหวะนี้ต่อยท้องไปครับ สองทีครับหมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยฮะ โจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีครับอายุเท่ากันนะครับผมยี่สิบสองทั้งคู่นะครับผมรถถังประเทศไทยครับแล้วก็แฮกเกอร์ตี้ในพลจากอังกฤษครับ แต่ว่าตอนนั้นแฮกเกอร์ตี้ก็ต่อยไม่เยอะนะครับผมต่อยมืออาชีพไม่เยอะอุ้ยดูครับถีบหน้ามาครับผม เดินเอาหาเราล้วงท้องไปเอาจังหวะนี้รถถังเดินบี้ต่อยครับอืมเตะขาไปครับพับนอกพับในเอาให้ครบครับแล้วดูฮะเห็นท้องแล้วก็เล่นลำตัวไปครับ แหมโจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีวนออกแล้วพยายามจะต่อยมาฟันศอกไปเตะขาคืนครับ อืมเขี่ยขาในครับเราดูครับอย่างที่เห็นนะผมคือรถถังก็ไม่ใช่มวยที่อย่างที่บอกหลายๆคนบอกว่าเขาเป็นมวยแบบว่าไม่แบบอึดถึกทนแล้วก็เดินบวกอย่างเดียวไม่ใช่นะครับอย่างที่เห็นเลยว่าหลบอาวุธหลบหมัดได้ดีเลยนะครับเป็นมวยฝีมือเหมือนกันนะครับผมแล้วดูฮะเข้าไปวงในครับ เหวี่ยงมาครับแล้วก็นอกจากที่เป็นมวยฝีมือแล้วยังรู้ด้วยว่าต้องต่อยยังไงให้คนดูประทับใจนะครับ เนี่ย ไฟนี้รีแมตช์ครับโจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีไฟก่อนเนี่ยแพ้แบบแพ้คะแนนเนาะไฟนี้ก็เลยแหมดูว่าตั้งใจจะมาขอล้างตานะครับผมดูโดนเตะขาไปครับแล้วอุ้ยมาเหวี่ยงซ้ายเมื่อกี้ไม่โดนครับแล้วดูว่าขวาครับเดินเข้าหาอืมถีบมาจับมาแล้วดูว่าเล่นลำตัวไปครับต่อยท้องตัดลำตัวไปแล้วถีบไปครับ แหม เดินบุกเดินชนครับ แฮกเกอร์ตี้พยายามจะใช้ศอกครับจังหวะเมื่อกี้แล้วเดินเข้ามาหึงจะฟันศอกให้แตกแต่ไม่โดนครับอย่างที่เห็นนะครับคือรถถังสายตาดีมากครับคอยหลบคอยว่า ไม่ได้แบบว่าไปเดินเอาหน้าไปโดนหมัดกันดื้อๆง่ายๆนะครับ ไฟนี้เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับผมมวยฝีมือกับมวยฝีมือถีบหน้ามาครับแล้วดูครับแหม ก็ต้องบอกว่า ดูครับเข่าของนายแฮกเกอร์ตี้ครับ แหม อันตรายเหมือนกันครับแล้วฟันศอกลงมาโอ้โหกระโดดเข่ามาโดนต่อยท้องคืนมาครับเหวี่ยงซ้ายขวามาครับเล่นลำตัวเข้าไปก่อนครับ เอาฮะ หมดยกที่หนึ่งครับผมโอ้โหดูครับผม <laughs> แล้วนี่ฮะ มีท้าทายกันเล็กน้อยครับเดี๋ยวดูครับผมจังหวะแรกครับนี่ฮะ ถีบหน้ามาครับผมจิกตาแล้วดูต่อยท้องครับ ปวดท้องนะครับผม นี่ฮะ ถีบหน้ามาครับโอ้โดนหน้าไปครับบาทาลูกพักครับผมแล้วดูหมัดนี้ครับอืมคือมันต่อยเข้าไปด้านข้างครับผมบริเวณนี้เนี่ยมันทำให้เอ่อไม่มีกล้ามเนื้อมาคอยรองรับนะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อยกสองกันต่อเลยครับเตะเจาะยางไหมครับผมเตะคืนมาเหมือนกันถีบมาฮะ แฮกเกอร์ตี้ก็พยายามจะอาศัยจังหวะ คอยดักเตะแล้วก็พยายามจะศอกนะครับผมตอนนี้นี่ครับสลับเหลี่ยมซ้ายขวาครับแฮกเกอร์ตี้เตะมาครับผมซ้ายมา มาครับเป็นมวยสองเหลี่ยมสองกาดนะครับ รถถังก็ไม่สนใจครับดูครับผมแข้งซ้ายแล้วเดินเข้ามาครับผมโอ้โหหมัดนี่ครับเร็วล้วงลำตัวไปครับเพราะรู้ว่าจุดอ่อนของแฮกเกอร์ตี้อยู่ที่ลำตัวครับผม พยายามที่จะออกอาวุธ เข้าเป้าให้ได้ครับแฮกเกอร์ตี้ก็ถอยวนครับ ลุกเดินไล่เข้าหาครับถีบมาโอ้ย ครับ แข้งซ้ายมาอีกทีครับตอนนั้นนี่ก็เวทีก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับผมสำหรับของเวทีแบบของวันนะครับดูครับวงใน อืม จะตีครับดูฮะเอาฮะถ้าตีไม่ได้กรรมการก็จะเบรกนะครับผม ออกมาใหม่ครับ ส่วนสูงเตี้ยกว่าครับผมรถถังแต่ว่า ความหัวจิตหัวใจครับเดินเข้าหา อายุยี่สิบสองเท่ากันทั้งคู่ครับต่อยลำตัวไปโอ้ยเจอดักแข้งครับผม แฮกเกอร์ตี้ก็ดูครับทิ่มหมัดมาครับดึงหลบได้ครับสายตาดีมากครับผมสำหรับทางของรถถังครับดูฮะ เรา อย่างที่บอกครับเป็นคนที่รู้ว่าต้องทำยังไงให้คนดูประทับใจครับแข้งซ้ายไปเจอเตะหวดขึ้นมาเหมือนกัน ดูครับทิ่มซ้ายครับ ความว่องไวครับผมรุ่นฟลายเวทครับแหมอืมหวดไปครับผมอืมหวดอีกทีครับแล้วดูว่าจังหวะนี้กระโดดหลบสวยงามครับโอ้โห แหมลูกนี้นี่ติดตาเลยนะครับผมเป็นไฮไลท์ที่หลายๆคนต้องดูครับ เดินเข้าหาดูว่าป้องกันหมัดได้ดีนะครับค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับทางรถถังนะครับแล้วอืมแข้งซ้ายไปครับ ต่อยลำตัวเจอเตะขึ้นมาแล้วนี่ฮะแม่ความทนของรถถังครับโดนอาวุธก็เดินบี้เข้าได้ต่อครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รับอาวุธไปทุกอย่างเห็นไหมครับปัดคอยปัดคอยป้องตลอดนะครับผม ดูฮะเดินไปอืมโดนต่อยท้องมาแล้วถีบนะครับผมแต่ว่าแฮกเกอร์ตี้ก็อย่างที่บอกครับฝีมือไม่ธรรมดาครับตอนนั้นเอาชนะครู สาม เอ มาได้ครับแล้วเขาก็แหมอาวุธดีนะครับเดินเข้าหาครับเตะซ้ายมาครับอุ้ยหลุงโดนหมัดขวาไปเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับดูฮะโดนนะครับผมทางรถถังเนี่ยไม่ใช่ไม่โดนครับอืมเตะขวามาครับเอาสลับเหลี่ยมไปครับผมแล้วอุ้ยหวดมาแล้วดูครับดูเตะแล้วพยายามเดินเข้ามาต่อยครับ รถถังเดินบี้เข้าใส่ต่อยท้องครับอืมความถึกทนของรถถังแข็งธรรมชาติจริงครับหลายๆคนบอกกันครับ รถถัง ครับคีบมาตีว่ายังไงตีเอาฮะวงในไม่กลัวอยู่แล้วครับผมสำหรับนักมวยไทยครับ เดินเข้าใส่ครับอุ้ยดูครับโดนเตะแม่หมดยกที่สองครับโอ้ยจังหวะเมื่อกี้ซ้ายแล้วขวาตามแต่ว่าไม่ได้เดี๋ยวดูครับจังหวะที่สวยงามครับเตะมาจับขาครับผมแล้วดูฮะพยายามจะเตะกวาดครับแต่นี่ฮะโอ้โห แม่กระโดดหลบอย่างสวยงามครับแม่โอ้แล้วดูครับเกี่ยวลงมาได้ครับ นี่ฮะมวยฝีมือของแท้นะครับผมต่อกันที่ยกสามเลยครับ เดินเข้าหาถีบสกัดไว้ก่อนครับ บีบทตลอดนะครับผมสำหรับรถถังครับ เดินแล้วดูครับดึงหลบดึงหลบมาแล้วต่อยลำตัวไปเอาวงในว่าไงพลิกเหลี่ยมทุ่มลงมา โอ้โห เดินใส่ตลอดครับผมไม่ขนาดแต้มนำก่อนแล้วนะครับได้หนึ่งนับไปแล้วฮะโอ้ยแข้งซ้ายดักไว้ครับผมสำหรับทางโจนาธานโจนาธานโอ้โหวนออกมาเจอหมัดซ้ายขวาครับแล้วนี่ฮะหมัดคืนมาเหมือนกันแล้วซ้ายไปจังหวะนี้โอ้ยโดนแข้งไปถีบหน้ามา โอ้โหเดินบี้เขาใส่ครับต่อยขวาแล้ววางบนตัวลง มีทั้งล่างทั้งบนนะครับผมสำหรับทางรถถังครับแหมจังหวะนี้บีติดครับ โอ้โหยกสามแล้วครับแต่ว่าความแข็งแรงยังอืมไม่น่าจะเต็มร้อยอยู่แล้วครับเดินเข้าใส่ครับผมแล้วนี่ฮะอืมเตะขาเตะขามาครับผมสองทีปัดหมัดไปครับ แหมพยายามจะทิ่มครับผม แหมแล้วดูฮะใช้จิตวิทยาเรียกนะครับผมคู่ชกให้เดินเข้ามาแล้วอุ้ยเกือบโดนศอกครับผมจังหวะเมื่อกี้เดินเข้าหาเล่นลำตัวเล่นลำตัวครับอืมแล้วขึ้นบนครับแหมมีทางโจนาธานเหมือนมีบอกว่าโดนทิ่มตานิดหน่อยครับ รถถังก็งงครับว่าโดนอะไรตรงไหนครับผมอ่าแต่ว่าภาพช้ามีนิดนึงนะผมคือจังหวะมือเอาไปโดนหน้านิดนึงครับผมแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจครับสำหรับทางรถถังครับผมแต่ว่าแหมจังหวะนี้นี่เป็นจังหวะที่กำลังบี้ด้วยเนาะแล้วแหมกลายเป็นว่าก็ได้พักครับผมสำหรับทางโจนาธานครับไม่เป็นไรครับผม มาเริ่มกันใหม่ครับเอาฮะ รถถังก็ไม่รู้ว่าโดนตอนไหนครับ แตะเข้าไปครับเดินลุกเข้าหาโจนาธานก็ยังวนอยู่ครับอืมแข้งซ้ายมาแล้วอืมพยายามจะทิ่มครับเจอหมัดหนึ่งสองครับ อืมดูครับปัดหมัดหลบหมัดได้ดีครับผมเตะมาก็รับได้ครับโอ้ยโดนโดนหมัดขวาของโจนาธานไปเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเดินเข้าไปล้วงลำตัวล้วงลำตัวเอาแล้วครับผมอืมพยายามจะใช้ศอกขึ้นมาแล้วดูครับ ไล่ซัดอัดเข้าไปครับผมโอ้โหอัดซี่โครงจนแม่จุกจนต้องมองลงไปด้านล่างครับแล้วเนี่ยมีแผลมีเลือดออกอยู่นิดนึงครับ โอ้โหเอาฮะได้มาอีกหนึ่งนับครับผมก็โดดถีบมาครับผมสำหรับทางแฮกเกอร์ตี้ยกทุ่มทิ้งไป แลกหมัดกันในจังหวะนี้ครับเล่นลำตัวอีกแล้วครับผมล้วงลำตัวล้วงลำตัวไปว่ายังไงครับ ตั้งใจต่อยมากไปหน่อยครับผมฟันยางหลุดครับผมรถถังแล้วยังไงดีบอกเอามาเลยเอามาเลยครับผมไม่ต้องเช็ดครับแม่กำลังมันกำลังคึกครับแล้วเดินบุกเข้าใส่ครับโจนาธานวนออกวนออกเตะพยายามจะเตะก้านคอถีบมาเจอล้วงลำตัวอีกที่แทงเข่าไม่โดนแล้วหมัดขวาขึ้นบนซ้ายลงล่างเดินบี้ติดติดเลยครับผมบอกว่าเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยอย่าหนีเยอะครับผมโอ้รถถังบอกว่ามาต่อยเพื่อเข็มขัดไม่ใช่เหรออืมดูครับพยายามจะเล่นนะครับเอาต่อยมาครับ รถถังเดินมาครับผมบี้ลำตัวไปอีกแล้วครับแหมสลับมันก็โดนเข่าลอยไม่โดนครับเจอหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอาฮะล่วงลงไปอีกทีนึงครับผมโอ้โหนี่ฮะนับที่สองแล้วครับโอ้ยเอาครับอีกแค่ทีเดียวครับเนี่ยครับโค้ชพยายามที่จะบอกให้สู้ให้ได้ครับแต่ว่าอืมตอนนี้นี่โดนไปสองทีแบบนี้จะไหวหรือเปล่าหนึ่งสองครับผมแล้วเนี่ยเล่นลำตัวไปอีกทีหนึ่งต่อยลำตัวอีกทีโอ้เรียบร้อยเลยครับผมแม่คว้าชัยชนะได้อย่างเด็ดขาดครับผมสำหรับทางรถถังจิตรเมืองนนท์ของเรานะครับผมโอ้โหป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างสวยงามครับแหมไฟนี้ครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดครับไฟแรกนี่ชนะคะแนนแต่ว่าไฟที่สองนี่โอ้โหแล้วดูครับผมแล้วต่อยที่ประเทศไทยด้วยนะครับผมผมต้องบอกว่าวันนั้นแอดทีก็อยู่ที่สนามครับแหมคือพอชนะแบบแบบนี้ครับเนี่ยโอ้โหหลายๆคนน่าจะ จำกันได้เนาะห้าปีที่แล้วนะครับผมมีใครอยู่ในคลิปวิดีโอบ้างครับบอกแอดทีหน่อยเนี่ยฮะก็ไปขอโทษขอโพยกันนะครับผมก็อย่างที่ว่าครับ ดูจังหวะแรกครับนี่ฮะอืมดูครับต่อยคือมันต่อยบริเวณชายโครงนะครับผมเนี่ยครับแล้วพยายามจะใช้ศอกสู้นะครับแต่ไม่ไหวจริงๆครับแหมแล้วหมัดแบบนี้ครับผมแล้วดูฮะจังหวะนับแรกเมื่อกี้แล้วจังหวะนับที่สองครับเดินบี้มาครับทั้งบนทั้งล่างครับแหมโดนเข้าไปครับจังหวะนี้แล้วดูจังหวะสุดท้ายครับผมนี่ฮะล้วงลำตัวเหมือนเดิมครับอืมนี่จะทนไม่ไหวอยู่แล้วแล้วนี่พยายามจะสวนด้วยศอกนะครับแต่มันไม่ไหวจริงๆครับผมแล้วดูฮะโดนต่อยปับเข้าไปตรงนี้เรียบร้อยครับผมก็รถถังจิตรเมืองนนท์ครับผมวันนั้นสามารถคว้าชัยครับผมย้ำแค้นนะครับผมทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปได้สำเร็จนะครับผมครองแชมป์ ONE Championship มวยไทยนะครับผมรุ่นฟลายเวทฮะหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์หรือว่าประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมได้สำเร็จนะครับผมโหสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับทางรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ก็วันนั้น คิดว่าหลายๆคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้ก็น่าจะได้ไปรับชมเนาะที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเนี่ยก็ มันเป็นเรื่องสปิริตนักกีฬาเนาะ อาจจะพูดกันไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับผม นะครับ เอครับผมมาวันนั้นครับ ยอดนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ทางประธานปายครับเอาเข็มขัดมาให้กับทางรถถังจิตรเมืองนนท์ครับ อยู่ในช่วงของเปิดตำราหลังเกมนะครับสนับสนุนโดย Fairtex อุปกรณ์กีฬาดีๆแบรนด์คนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกครับสำหรับไฟต์นี้นะครับผมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับการ รถถังเนี่ยต้องบอกว่าวันนั้นร่างทองจริงๆนะครับการที่จะเดินเข้าหาเนี่ยเขาสามารถใช้มือนะครับผมปัดหมัดทิ่มนะครับปัดหมัดหน้าครับผมของทางโจนาธาน แฮกเกอร์ตีได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้เห็นเลยว่าอาวุธของโจนาธาน แฮ็กเกอร์ตีนอกจากเป็นพวกลูกเตะเนาะเป็นลูกเตะดักเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับหมัดของทางแฮกเกอร์ตี้เนี่ยส่วนใหญ่โดนปัดโดนป้องเอาไว้ได้นะฮะก็จะเห็นให้เห็นเลยว่าเอ่อรถถังไม่ใช่เป็นมวยที่อย่างที่บอกนะหลายๆคนบอกว่ารถถังเป็นมวยที่แบบใช้แต่กำลังนะครับผมไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่เนี่ยแอททีเคยนั่งแท็กซี่เนาะแล้วแล้วแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยรถถังเนี่ยไม่ค่อยเก่งหรอกเดินทนได้อย่างเดียวแต่จริงๆเราจะเห็นเลยว่าเขาเป็นมวยฝีมือจริงๆนะครับผมสายตาไวแล้วก็ป้องกันตัวได้ดีออกอาวุธได้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับและอย่างในไฟต์นี้เนี่ยอย่างยกแรกเนี่ยก็ต่อยท้องนะได้นับไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วก็ พอมาในยกที่สามเนี่ยเร่งเนี่ยเร่งความเร็วเร่ง speed เนี่ยโอ้โหทำกลายเป็นว่าโจนาธานไม่สามารถที่จะทำอะไรรถถังได้เลยนะคือต่อยโดนนะต่อยโดนต่อยเข้าด้วยนะครับแต่ว่า รถถังทนได้อะคือกรามก็แข็งอยู่แล้วเนาะแข็งแกร่งแล้วดูครับอาวุธแต่ละอย่างแต่ละอันเนี่ยคือไม่สามารถที่จะหยุดรถถังในการที่จะเดินบทเดินบี้ได้เลยนะครับผมก็เลยทำให้รถถังในไฟนี้ต่อยได้โอ้โหประทับใจคนดูมากๆเนาะอ่าแล้วแน่นอนนะครับผมนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่ การเจอกับมวยฝีมือของรถถังที่จะกำลังจะเจอกับทางของ Nong-O เนี่ย แน่นอนครับเป็นไฟท์ห้ายกเนาะรถถังเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วนะครับในด้านของพละกำลังเนาะแล้วก็ความสดนะครับผมที่มากกว่าแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าโจนาธาน แฮกเกอร์ตี้เนี่ย เอ่อตอนนั้นอาจจะยังไม่มีประสบการณ์มากมายสักเท่าไหร่นะครับผมเมื่อเทียบกับทางของ Nong-O นะครับผมและ Nong-O เนี่ยเป็นนักชกที่มีหมัดอาวุธหมัดที่ดีนะหมัดหนักหมัดดีแล้วก็เอ่อผมก็คิดว่าประสบการณ์มวยไทยเนี่ยเราชกกับนักมวยไทยด้วยกัน Nong-O ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับรถถังเองนะครับผมผมคิดว่านะยกหนึ่งยกสองอาจจะสู้กันน่าจะแลกแข้งแลกหมัดกันได้นะครับเราก็อาจจะเจอ ทาง Nong-O เนี่ยคอยดักเตะได้นะแต่ว่า ถ้ายกสามยกสี่ยกห้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่รถถังจะสามารถที่จะใช้ความสดบดเบียด Nong-O ลงไปได้นะครับผมและทางแฟนๆนะคิดว่ายังไงครับผมสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับรถถังกับ Nong-O ในศึกวันหนึ่งเจ็ดสามนะครับ ทางของรถถังเนี่ยป้องกันแชมป์ได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับส่วน Nong-O เนี่ยป้องกันแชมป์ได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นการลดน้ำหนักลงมาในรุ่นฟลายเวทก็น่าสนใจครับผมเพราะว่านี่เป็นไฟที่สามของทางของ Nong-O แล้วเนาะแล้วอย่างที่เห็นนะว่า พอลดลงมาในรุ่นฟลายเวทเนี่ยโหหุ่นของทาง Nong-O เนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่าไฟต์นี้พี่เป็นแบบเป็นคู่ที่แอทีเองก็ทั้งอยากดูด้วยแล้วก็ไม่อยากดูด้วยนะคือจริงๆไม่อยากให้เจอกันเลยเพราะว่ารักทั้งคู่นะครับผมแต่คู่นี้เนี่ยก็ยังไงไม่ฟันธงใครแล้วกัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังไงเอาใจช่วยทั้งคู่ครับขอให้แบบว่าต่อยกันได้แบบสู้เดือดสะใจนะครับผมแล้วก็ได้รับโบนัสกันทั้งคู่ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับแอดทีนะครับผมแล้วก็เพจ Hero Muay Thai รวมถึงช่องมวยไทยลีเจนด์ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่อง Hero Muay Thai ด้วยนะคะ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ